กองแช่งกำลังจะยิ้มแต่โดนเมสซี่ยิงอุดปากเลยครับงานนี้อินเตอร์ไมอามี่บุกถล่ม Montreal สี่ประตูต่อหนึ่งเมสซี่ก็โคตรสุดครับเลี้ยงหลบกองหลังยกแผงแถมซัดไปถึงสองประตูหลังเกมเป็นยังไงไปคุยกันครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน เอ็ม แอล เอส หรือ Major League Soccer นัดที่ สิบเจ็ด ของ อินเตอร์ไมอามี่นะครับก็แข่งน้อยกว่าทีมอื่นเขานิดนึงนะโดยก่อนหน้านี้นะครับก็ไปแข่ง FIFA Club World Cup มาแล้วก็จบลงด้วยที่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายก็ไปโดนเปเชตบมา สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์เลยครับก็กองแช่งก็ได้ยิ้มกันไปเออแบบแพ้เปเชแซวกูจังนี่กูแพ้เปเชเนี่ยทำเหมือนว่ากูไปแพ้ทีมเล็กๆอ่ะนี่นี่ทีมแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเฮ้ยนะครับแต่ก็ดูสินะคนเรานะครับก็ให้เขาล้อกันนานๆไม่ได้นะครับไปทางเก่งทางเท่ซะแล้วนะเมสซี่เรากลับมาทีไรก็ชนะเลยนะครับแถมยังยิงเยอะด้วยนะเกินไปพะคุณเอ้ยก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดู line up ของทางไมอามี่กันสักหน่อยนะครับวันนี้ก็มาในระบบ สี่ สี่ สอง เหมือนเดิมนะครับก็ไม่เปลี่ยนหรอกโค้ชเราก็ใช้ระบบแบบเดิมผู้รักษาประตูนะครับวันนี้ยังคงใช้อุสตาลีนะ back four ก็จะเป็นเวแกนอันวิเลสฟาลคอนแล้วก็อัลบาครับคู่กลางเนี่ยจะเป็นบูสเกตกับเบนจามินเครมาสกี้ริมเส้นจะเป็นเซโกเบียยืนฝั่งซ้ายนะครับส่วนฝั่งขวานี่จะเป็นอาเยนเดด้านหน้าก็จะเป็นหลุยส์ซัวเถาเฮ้ยหลุยส์ซัวเรสนะครับแล้วก็ lionel messi เนี่ยก็จะยืนเป็นตัวฟรีครับอยากจะทำอะไรก็ทำไปนะเพราะเป็นนักเตะที่เก่งอยู่แล้วนะครับส่วนทางเจ้าบ้านเนี่ยก็มาในระบบ สี่ สี่ สอง เหมือนกันตัวหลักก็ลงกันครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปินส์โอซูวูดันเต้ซิลลี่ทอมเพียสซามูเอลเพียสอะไรแบบนี้ครับก็ลงกันครบอ่าทีนี้นะครับเราไปพูดถึงรูปเกมกันซะหน่อยอินเตอร์ไมอามี่ก็ยังคงการเล่นรูปแบบเดิมครับก็คือเน้นเคาะบอลสั้นต่อบอลกันไปมาพยายามจะเป็นบาซ่าปี สองพันเก้า ให้ได้เลยนะครับแต่ก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะแต่วันนี้ไปโดนทางเจ้าบ้านนะครับมีการเล่นที่ pressing สูงมากๆเหมือนไปดูเกมที่แบบอินเตอร์ไมอามี่แข่งกับเปเชมาครับคือเห็นเปเชเขาทำแบบนี้แล้วเฮ้ยอินเตอร์ไมอามี่สู้ไม่ได้ก็เอามาทำบ้างจึงทำให้ไมอามี่เนี่ยโอ้โหขึ้นบอลกันยากลำบากมากๆเลยนะครับจนต้องเคาะบอลคืนหลังอยู่หลายครั้งซึ่งการที่โดนเจ้าบ้านเนี่ยบุกขึ้นมาบีบสูงขนาดนี้นะครับทำให้อินเตอร์ไมอามี่นะครับเสียประตูแรกอย่างรวดเร็วครับแค่สองนาทีเท่านั้นเองและจังหวะนี้คนที่ทำเสียประตูเป็นคนที่หลายคนไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองนั่นก็คือ lionel messi นั่นเองนะครับคือจังหวะนี้นะครับไมอามี่เนี่ยไม่สามารถพาบอลขึ้นหน้ากันได้เลยครับแล้วก็วน loop นะเคาะบอลไปมาจ่ายคืนหลังวนอยู่เงี้ยประมาณเกือบสองนาทีทำให้เมสซี่เนี่ยต้องขยับจากด้านหน้านะครับลงมาตรงกลางถึง สองสาม จังหวะเลยแล้วจังหวะนี้นะครับอัลบาเนี่ยเหมือนจะโดนบีบมากๆแกก็เลยโยนบอลขึ้นหน้ามาเพราะเห็นว่าเมสซี่กำลังวิ่งลงมาเอาบอลแล้วนะครับเมสซี่เนี่ยก็จับบอลแรกได้ไม่ค่อยดีนะครับก็เลยวิ่งตามไปเก็บบอลแล้วจังหวะนั้นนะครับเวแกนก็วิ่งเข้าจะมาช่วยก็ไม่รู้จะหวังดีอะไรก็เลยกลายเป็นว่าเมสซี่ต้องจ่ายบอลคืนหลังครับแต่ไอจังหวะที่เมสซี่จ่ายบอลคืนหลังเนี่ยเหมือนกับแทงทะลุช่องให้กับปินส์โอซูวูนะครับก็คือแกหลุดเข้าไปเลยพร้อมกับลูกที่เมสซี่จ่ายคืนหลังนั่นเลยครับก็ซัดประตูแรกตั้งแต่นาทีที่สองครับโอ้โหเรียบร้อยเลยผมนี่ ดูไปตอนนั้นคือผมมาดูย้อนหลังนะผมรู้เลยว่าเมสซี่นี่น่าจะโดนล้อหนักมากๆแล้วจังหวะนี้เจ้าบ้านก็เลยขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์แบบซึมๆครับแล้วหลังจากนั้นนะครับรูปเกมเนี่ยก็ยังคงวนลูปนะไม่ได้มีการพัฒนาอะไรเกิดขึ้นเลยไมอามี่ก็เคาะบอลไปมา Montreal ก็บีบสูงครับเอาบอลขึ้นหน้ากันไม่ได้จ่ายบอลคืนหลังวนอยู่อย่างนั้นจนเมสซี่นะครับต้องขยับลงมาเล่นตรงแบบโซนตรงกลางครับคือแทบจะยืนเป็นกองกลางตัวรับอยู่แล้วอย่างที่ทุกคนทราบแหละครับเมสซี่เนี่ยเขาทำเกินหน้าที่ตัวเองนะเมสซี่ก็พอมาได้บอลเนี่ยก็มีโอกาสได้บุกขึ้นไปบ้างรวมถึง Montreal นะครับก็เริ่มที่จะ pressing ไม่สุดเหมือนเดิมมีการผ่อนลงบ้างเล็กน้อยแต่ยัง press อยู่เหมือนเดิมแต่ press ไม่สุดเลยทำให้ไมอามี่นะครับได้มีโอกาสได้พักหายใจได้บุกกันแบบเพลินๆบ้างนะซึ่งก็มีจังหวะที่น่าเสียดายหลายครั้งเลยครับน่าเสียดายที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะนาทีที่สิบสี่ป่ะที่อัลบานะครับยิงไปติดเสาเมสซี่วิ่งเข้ามาซ้ำเนี่ยก็ซ้ำไม่ได้อะไรแบบนี้ส่วนหลังจากนั้นไมอามี่ก็โถมรัวหมัดใส่แบบไม่พักเลยนะแต่ก็ยังทำประตูไม่ได้สักทีนะแต่สุดท้ายครับไมอามี่เนี่ยก็มาเอาจนได้นาทีที่สามสิบสามเลยครับเมสซี่เนี่ยไหลบอลไปให้กับทางอาเยนเด้ก็คงกะว่าจะทำชิ่งอะไรก็ว่ากันไปแต่อาเยนเด้ครับลองยิงเองซะอย่างนั้นแล้วยิงดีด้วยเพราะบอลเนี่ยพุ่งเข้าไปที่เสาแรกแบบโคตรสวยเลยเลยครับไมอามี่ก็เลยตีเสมอมาเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งอันนี้ต้องชมนะครับว่าอาเยนเด้เนี่ยยิงได้ดีจริงๆเพราะปกติเนี่ยอาเยนเด้จะเป็นคนที่แบบเล่นแปลกๆครับแต่วันนี้ทำได้ดีก็ต้องชมครับแล้วหลังจากนั้นครับ Montreal ก็เริ่มที่จะเร่งเครื่องขึ้นมาบ้างนะครับพอโดนโอ้ยตีเสมอแล้วอะไรก็เอาบ้างมีโอกาสจบหลายครั้งเหมือนกันนะแต่ก็จบกันไม่ได้จนมีจังหวะหนึ่งเลยครับนาทีที่สี่สิบอันวิเลสเนี่ยโยนบอลยาวขึ้นหน้ามาถึงซัวเรสครับแล้วซัวเรสเนี่ยก็หม่งตั้งให้กับเมสซี่ที่อยู่เยื้องๆฝั่งขวาของตัวเองนะฮะแล้วเมสซี่เนี่ยก็จับบอลแรกอาจจะไม่ค่อยดีแต่ก็เริ่มที่จะไล่เวทมนต์อีกครั้งหนึ่งครับผมไม่ได้เวอร์ครับใช้คำนี้เลยเมสซี่เนี่ยลากเลื้อยเข้ามาในกรอบเขตโทษก่อนจะโยกหลอกกองหลังรวมทั้งหมดสี่คนนะครับแล้วก็ซัดด้วยซ้ายบอลเนี่ยพุ่งแรงผ่านหน้าผู้รักษาประตูไปแบบสวยงามเลยคือโกแบบเฮ้ยถอดใจอ่ะคือโกมันยืนถอดใจแบบกูไม่เซฟแล้วแม่งยิงเวอร์เกินนะครับแล้วกองหลังนี่คือเซ็งอ่ะนี่คนอายุสามสิบแปดแต่ทำไมพวกคุณหยุดกันไม่ได้นี่ไปทางเก่งซะแล้วคือโคตรเวอร์ครับแล้วตอนนี้ไมอามี่ก็พลิกกลับขึ้นมานำเป็นสองประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้โหลูกนี้ต้องบอกเลยว่าเมสซี่ยิงสวยมากๆจากนั้นนะครับก็ทำอะไรกันต่อไม่ได้ครับก็จบครึ่งแรกกันไปมาต่อที่ครึ่งหลังนะซึ่งต้องบอกเลยว่าไมอามี่เนี่ยก็ยังคงเล่นกันเหมือนเดิมครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ Montreal ครับเหมือนเดิมไม่ได้บีบสูงเหมือนตอนครึ่งแรกอีกแล้วเออแทนที่คุณจะบีบให้สุดแต่คุณก็เหมือนแบบครึ่งครึ่งกลางๆนี่แหละครับมันคือสิ่งที่ผมชื่นชมเปเชว่าเออการมีระเบียบวินัยที่เขาสามารถทำแบบเดิมได้จนจบเกมเก้าสิบนาทีอะไรแบบนี้แต่ทาง Montreal เนี่ยเขาไม่ได้ใส่สุดแบบนั้นแต่เขากลับไปเล่นเกม counter attack แบบที่เขาถนัดซึ่งพอเขาทำแบบนั้นมันก็ดูอันตรายขึ้นจริงๆนะแล้วก็มีหลายครั้งที่พอ Montreal เนี่ยตัดบอลได้ครับโอ้โห ไม่ว่าจะตัดบอลได้ตำแหน่งไหนก็ตามอ่ะคือเขาวิ่งสวนแบบเร็วมากๆครับคือแป๊บๆเนี่ยแม่งไปโผล่ข้างหน้ากันสามคนแล้วอะไรเงี้ยคือทำกันได้ดีจริงๆแล้วก็มีหลายครั้งที่เกือบจะเป็นประตูแต่โดนอุสตาลีเนี่ยเซฟเอาไว้ได้ทั้งหมดเลยครับอันนี้ก็ต้องชื่นชมโกลแล้วด้วยนะนี่เหนียวจริงๆส่วนสิ่งหนึ่งที่กลายเป็นจุดแข็งของอินเตอร์ไมอามี่ในวันนี้ก็คือการเล่นเกมสวนกลับครับคือนาทีที่หกสิบเนี่ยไมอามี่มีการโยนบอลยาวขึ้นหน้ามาหลังจากที่เพิ่งโดนบุกใส่ไปเมื่อกี้เองนะครับทำให้กองหลังของเขาเนี่ยมีกันอยู่แค่ สองสาม คนอาเยนเด้เนี่ยก็เลยโหม่งบอลที่โยนมาแล้วตั้งให้หลุยส์ซัวเรสนะครับก่อนที่จะทำชิ่งกันแล้วก็ไหลไปให้กับเซโกเบียที่ฝั่งซ้ายนะครับแล้วเซโกเบียเนี่ยก็คงคิดแหละครับว่าเอ้ยอาเยนเด้ยังยิงได้เลยงั้นกูยิงบ้างดีกว่านี่ <laughs> นะครับแล้วก็เลยบรรจงปั่นด้วยเท้าขวานะครับบอลเนี่ยพุ่งไปโอ้โหชนคานเด้งเข้าประตูแบบสวยจริงๆคือลูกนี้ยิงสวยมากๆแต่ผมจะชมอย่างนั้นก็ไม่ได้เพราะมันมีคนยิงสวยกว่านั้นอีกนะครับแต่ก็ต้องชมน้องมันไปก่อนเพราะทำให้ไมอามี่เนี่ยนำห่างเป็นสามประตูต่อหนึ่งเลยครับโอ้โหทีนี้ Montreal นะจากที่นำตั้งแต่นาทีที่สองกลายเป็นว่าโดนพลิกแซงซะอย่างนั้นนะครับก็เริ่มที่จะเร่งเครื่องแล้วก็เริ่มโลกครับอันนี้พูดกันตามความเป็นจริงเลยนะพอโลกปุ๊บเนี่ยมันก็จะรวนนะครับระบบมันก็จะแปลกๆนะแล้วหลังจากนั้นอีกแค่แป๊บเดียวเลยครับเมสซี่ที่เห็นว่าลูกแรกตัวเองยิงเนี่ยแหมมันสวยได้มากกว่านี้นะ <laughs> แล้วก็เลยมาทำใหม่อีกครั้งให้มันสวยกว่าเดิมลูกแรกอาจจะเลี้ยงหลบแค่สี่คนแต่ลูกนี้เฮียกูบอกจัดเต็มครับโดยจังหวะนี้นะครับหลุยส์ซัวเรสเนี่ยไหลบอลให้กับเมสซี่ตรงกลางสนามเป็นลูกแอสซิสต์ที่แบบง่ายเหมือนกับบูสเกตอะครับคือเมสซี่นะครับพอได้บอลเนี่ยก็ค่อยเลี้ยงบอลขึ้นหน้าไปนะครับพอกองหลังฝั่งตรงข้ามเลยแบบเฮ้ยเมสซี่มาช่วยกูด้วยนะครับเพื่อนทุกคนแม่งก็รีบแบบแบบลงมาตั้งรับกันแบบเร็วมากๆครับเฮียแกก็เลี้ยงจี้จี้จี้เข้าไปในกรอบเขตโทษนะกองหลังเนี่ยก็มาออกันเกือบหกคนอ่ะเออคือหกคนเลยแหละล้อมหน้าล้อมหลังไปหมดแล้วครับแต่เมสซี่ก็ไม่ยอมไงล็อกหลบลากเลื้อยจนกองหลังเขาชนกันเองครับแล้วก็แตะไปทางซ้ายแล้วยิงแสกหน้าผู้รักษาประตูนะครับผู้รักษาประตูนี่แบบคือขาตายไปแล้วครับคือแบบเอายิงเลย <laughs> คือลงไปกับพื้นแล้วก็อ่ะยิงกูเลยเอาคือคือถ้าจะเก่งขนาดนี้ยิงกูเลยคือลูกนี้มันเวอร์ขนาดไหนรู้ไหมครับเพราะว่าขนาดกองเชียร์ Montreal ที่ยืนเชียร์กันอยู่หลังโกอ่ะแม่งแบบถ่ายคลิปอยู่แล้วเฮกันแบบเฮ้ยเมสซี่ยิงเข้าเฮ้ยแบบเอามึงต้องเชียร์ให้แบบไม่เข้าสิแต่นี่คือเขาดีใจคือแบบเขาทำท่าคารวะเมสซี่กันทั้งสนามครับคือเวอร์มากลูกนี้นะคือกองหลังหกคนหยุดเมสซี่ไม่ได้ครับแล้วเป็น solo goal ที่สวยมากๆในรอบหลายปีของเมสซี่เลยอ่ะทุกคนผม แม่แต่พูดอย่างนี้ก็แบบเกินไปอ่ะทุกคนพูดพร้อมผมกันแล้วกันนะครับหนึ่ง สอง สามเก่งเกินโอ้โหเวอร์เกินมนุษย์นะฮะหลังจากนั้นนะครับไมอามี่ก็ทิ้งห่างเจ้าบ้านเป็น สี่หนึ่ง ใช่ไหมก็โอ้โหเหมือนรูปเกมเนี่ยก็พยายามน่าจะไหลหรือเปล่านะครับแต่ต่างฝ่ายต่างทำอะไรกันต่อไม่ได้นะครับแม้จะมีโอกาสหลายครั้งที่น่าสนใจก็ตามคือมันน่าเสียดายนะครับคือเมสซี่จ่ายสวยๆหลายลูกเลยแต่เพื่อนก็จบกันไม่ได้แล้วก็มีจังหวะหนึ่งนาทีที่เก้าสิบกว่าๆแหละเมสซี่หลุดเข้าไปยิงนะครับก็เกือบเป็นแฮตทริกของตัวเองนะแต่สุดท้ายก็เป็นจังหวะล้ำหน้าคือล้ำเยอะพอสมควรนะความจริงก็ควรมีสักซัวเรสสักลูกนึงไหมอะไรแต่สุดท้ายก็ทำกันไม่ได้ก็จบเกมกันไป โดยเป็นฝั่งไมอามี่เนี่ยบุกมาถล่ม Montreal สี่ประตูหนึ่งคาบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกสนานกันไปนะสำหรับทางฝั่งอินเตอร์ไมอามี่และแน่นอนเลยครับว่าวันนี้ผมตั้งใจมาอวยเมสซี่อยู่แล้วซึ่งเพื่อนๆหลายคนที่ติดตามช่องผมอยู่เนี่ยจะเห็นว่าเอ้ยช่วงนี้ผมไม่ค่อยลงคลิปเลยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเพราะว่าทีมแพ้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะจริงๆคือผมเนี่ยติดโควิดครับเสียงแหบมากถ้าเพื่อนๆฟังเสียงผมจะสังเกตได้เลยว่าเสียงผมเนี่ยมีอาการตั้งแต่คลิปที่แล้วแหละก็จะมีการไอนะครับแต่ช่วงนี้เหมือนเสียงมันดีขึ้นแล้วผมก็กลับมาทำคลิปซะหน่อยแล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นโอ้โหเมสซี่ยิงแต่ละประตูวันนี้ต้องมาอวยเลยอะคือผมต้องยอมเลยอะต้องยอมกลับมาอวยถึงแม้ว่าจะเจ็บคอก็ตามครับอ่ะคือวันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะว่าการเล่นของไมอามี่เนี่ยมันไม่ได้แตกต่างอะไรจากเดิมมากนักหรอกครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการเอาเบนจามินเครมาสกี้มายืนคู่กับบุสเกตตรงแดนกลางเนี่ยมันเลยทำให้เหมือนมันมีคนที่วิ่งไล่บอลมากขึ้นเลยครับมันเลยเหมือนอ่าเราสู้ตรงกลางได้มากขึ้นแล้วพอมาเล่นร่วมกับเมสซี่เนี่ยเบนจามินเครมาสกี้เนี่ยจะเหมือนแบบอ่ามีความสามารถพิเศษมากขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนอกเหนือจากนั้นก็คือเกมสวนกลับของอินเตอร์ไมอามี่วันนี้ทำได้ดีมากจริงๆครับโดยเฉพาะไอ้การโยนยาวขึ้นหน้ามาเนี่ยปกติคือเราจะไม่ค่อยได้แต่วันนี้เออพักบอลกันได้เว้ยเออก็ก็ต้องชื่นชมนะฮะอ่ะส่วนคนที่ต้องชื่นชมในวันนี้ผมยกให้ทางหลุยส์โซเลสอาเยนเดแล้วก็อุสตาลีครับโซเลสเนี่ยเนี้ยทำไปสองแอสซิสต์นะเออไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรส่วนอาเยนเดนะครับวันนี้ทำตัวสมกับเป็นปีกหรือเป็นตัวริมเส้นสักทีนึงอ่ะเหมือนเริ่มที่จะเล่นเข้าขากับเพื่อนการจ่ายบอลสวยๆให้เพื่อนแล้วการยิงคมแบบเนี้ยเออแกก็ทำได้นะทำไมไม่ทำเออก็ก็โอเคก็ดีขึ้นนะครับซูตารีวันนี้โอ้โหใครอาจจะไม่ชอบแกแต่วันนี้แกเซฟไปถึงเจ็ดครั้งนะครับอาจจะเสียประตูสักประตูนึงซึ่งลูกนั้นมันโอ้โหมันช่วยไม่ได้จริงๆแต่วันนี้เซฟไปถึงเจ็ดครั้งต้องชมครับบางคนอาจจะอ้าวแล้วเมสซี่ล่ะไม่ชมเหรอคือ คุณจะให้ผมไปชมอะไรเขาอะคือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแบบชมไปมันก็เท่านั้นพอเมสซี่เนี่ยคือ the greatest of all time หรือ GOAT อยู่แล้วครับคือคุณจะไปให้คะแนนคนที่สอบได้คะแนนเต็มได้ยังไงอ่ะผมถามแค่นี้สมมติเมสซี่สอบได้เต็มร้อยเนี่ยคุณจะไปคะแนนเพิ่มได้ไหมมันไม่ได้เพราะมันเต็มแล้วเออแต่ไหนมาแล้วก็เอาซะหน่อยแล้วกัน อ่ะโอเควันนี้นะครับลูกแรกที่เมสซี่จ่ายบอลคืนหลังแล้วก็เสียประตูเนี่ยอันนี้ก็ช่วยไม่ได้จริงๆนั่นแหละนะครับถามว่าเอ้ยบ่นเมสซี่ได้ไหมก็บ่นได้นะใครจะบ่นก็บ่นได้แหละแต่กูไม่บ่นเพราะว่าจังหวะนี้คือการที่เมสซี่ลงมาช่วยเนี่ยมันก็พอจะทราบเหตุผลแล้วนะถึงแม้เมสซี่จะทำเสียก็ตามอ่ะแต่ถึงขั้นเมสซี่ต้องลงมาช่วยกองหลังอ่ะมึงก็คิดเอาส่วนลูกแอสซิสต์โอเควันนี้เมสซี่ทำไปหนึ่งแอสซิสต์นะครับก็อาจจะไม่ได้ว้าวอะไรมากแต่นอกเหนือจากนั้นการที่เมสซี่จ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมในการไปจบสกอร์แต่จบกันไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องลูกจ่ายยังไงเมสซี่ก็ดูอันตรายอยู่ดีแล้วครับและแน่นอนว่าวันนี้สองประตูของเมสซี่วันนี้สุดยอดมากๆลูกแรกก็คือต้องชมครับว่าสวยมากนะครับโอ้โหแบบกองหลังสี่คนเอาเมสซี่ไม่อยู่แต่ลูกที่สองนี่คือสวยกว่าคือสวยมากอย่างลูกที่แล้วยังสู้ลูกที่สองไม่ได้ครับคือมันเวอร์ขนาดนั้นคือแบบมันเหมือนเราดูเมสซี่ในวัย peak ๆของแกเหมือนเราวันนี้เรานั่ง time machine ย้อนกลับไปอ่ะเออคือเหมือนเราเห็นเมสซี่ในปี สองพันสิบ แบบแกลากเลื้อยได้โหดขนาดนั้นเลยเหรออะไรแบบนี้นะครับเออคือมันเป็นการลากเลื้อยผ่านกองหลังถึงหกคนนะครับเอาไม่อยู่จริงๆนะหกคนเลยนะเว้ยคือเวอร์มากนี่แหละครับคือสิ่งที่แฟนเนี่ยอยากให้เฮียทำคือช่วงหลังตั้งแต่ที่เมสซี่ย้ายมาอยู่กับเปเชครับเมสซี่จะไม่ค่อยทำจังหวะอะไรแบบนี้คือ เพื่อนๆน่าจะทราบมันดีใครที่ตามเมสซี่จะรู้นะครับว่าที่แกไม่ทำเพราะว่าแกต้องการ save ร่างกายของตัวเองครับด้วยวัยที่มันมากขึ้นเนี่ยจะให้ไปลากเลื้อยแบบนั้นมันเสี่ยงต่อการบาดเจ็บครับแต่นี่แหละครับพอแกเสี่ยงปุ๊บเนี่ยเออมันก็มี moment ให้เราได้ว้าวเสมอเลยนะฮะโอเคอาจจะมีช่วงหลังที่แกพยายามจะเลี้ยงแต่ก็ไม่ผ่านได้ สองสาม คนก็ติดแล้วอะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยอย่างที่เห็นครับถ้าแกจะเอาอ่ะแกก็เอาได้เว้ยแกฝืนซะหน่อยแกดื้อซะหน่อยสัก สองสาม ครั้งต่อเกมอย่างเงี้ยอ้าวเออเอาหน่อยไม่ใช่แบบแกไม่ค่อยเสี่ยงเพราะแกเหมือนแบบว่ามองว่าเออทำแบบเนี้ยมันเสียผลประโยชน์ต่อทีมอะไรเงี้ยเอออย่างน้อยสร้างสีสันให้แฟนบอลหน่อยก็ได้อะไรแบบนี้นะครับถ้าแกจะทำอ่ะแกก็ทำได้อยู่แล้วแต่แกแค่ไม่ทำอ่ะเออมันเหมือนคนที่แบบกูทำได้อ่ะแต่กูแค่ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอยากจะปิดทองหลังพระอะไรก็ว่ากันไปนะครับคุณคิดดูนะว่าลูกวันเนี้ยเมสซี่ยิงสวยมากจนขนาดที่ผมเป็นโควิดอยู่ต้องมาทำคลิปอ่ะเออมันคือความสุดยอดระดับนั้นอ่ะคือผมก็เลยอยากให้เฮียเนี่ยแกแบบว่าเฮ้ยเห็นแก่ตัวบ้างอะไรเงี้ยนะฮะก็ประมาณนี้คือโหดจริงนะคือไม่รู้จะพูดยังไงนะครับคือมันเก่งเกินไปคือเก่งเกินมนุษย์เกินมนานะครับก็สมกับฉายา The Greatest of All Time นั่นแหละครับเออเพื่อนๆนะครับคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะและถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้เชิญกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละเจอกัน